ฉันเป็นไทจากการที่เรารู้ความจริง เรารู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นทรงเป็นตรีเอกานุภาพค่ะ แล้วก็พระองค์ทรงเป็นพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็น สามพระภาคในพระเจ้าหนึ่งเดียว พระเจ้าทรงสร้าง สิ่งที่อยู่ในมิติฝ่ายวิญญาณที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติที่เรียกว่าอาณาจักรทูตสวรรค์ พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตมีวิญญาณจิตใจและอยู่ในร่างกาย อายุไขขณะอยู่ในโลกนี้ เรารู้ว่ามนุษย์ทุกคนต้องตาย ลูซิเฟอร์ เรารู้ว่าลูซิเฟอร์เป็นชื่อที่เรียกขณะที่เป็นทูตสวรรค์เป็นหัวหน้าทูตสวรรค์ถูกขับออกจากสวรรค์เพราะท่านต้องการที่จะเอาพระสิริและการนมัสการอย่างที่พระเจ้าได้รับมาให้กับตัวเอง จึงทำให้ท่านกลายเป็นซาตานที่แปลว่าผู้ต่อต้านศัตรูของพระเจ้านะคะทูตสวรรค์บางส่วนได้ร่วมกบฏร่วมกับซาตานและถูกขับออกจากสวรรค์เช่นกัน พระเยซูทรงเห็นซาตานตกจากฟ้ามาอย่างโลกนั่นหมายความว่าซาตานถูกขับออกจากสวรรค์แล้วไปอยู่ที่ไหนคะ เพราะฉะนั้นบนโลกนี้มีที่นั่งของซาตานนะคะ นะเพราะฉะนั้นพี่น้องนะจำไว้นะมีที่นั่งของซาตานและก็บนแผ่นดินโลกซาตานยังคงกบฏต่อต้านพระเจ้าโดยพยายามล่อลวงให้มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้ามนุษย์ถูกทำให้เป็นคนบาปโดยร่วมในการกบฏและกลายเป็นคนแปลกหน้าจากพระผู้สร้าง นะคะและก็ มนุษย์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางต่อซาตาน เพราะความบาปนะคะล้มลงในความบาปและสิ่งมีอำนาจเหนือธรรมชาติทั้งหลาย พี่น้องฟังดีๆนะสิ่งที่มีอำนาจทั้งหลายนะจะเป็นพายุเป็นฝนเป็นธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยจริงๆมนุษย์ต้องควบคุมทุกอย่างของโลกนี้นะถ้าเราอ่านปฐมกาลดีๆพระเจ้าให้เขาเป็นผู้ทำไมคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า rule คือปกครอง นะข้าพเจ้าเชื่อแน่เลยว่ามนุษย์ถ้าไม่ล้มลงในความบาปนะ ข้าพเจ้าคิดนะจินตนาการเราสามารถสั่งฟ้าสั่งฝนได้อะนะแต่ตอนนี้เราอยู่ใต้ฟ้าใต้ฝนใต้ภัยธรรมชาติทั้งหลายเลยนะภัยธรรมชาติก็รุนแรงเพราะมนุษย์ทำลายด้วยนะคะและที่สำคัญคือมนุษย์อยู่ภายใต้การควบคุมของซาตาน นะและ ที่มีที่มีชื่อเรียกว่าทูตสวรรค์ที่ล้มลง วิญญาณชั่ว และผีร้ายนะคะ อำนาจมืดเหล่านี้ไม่มีร่างกายของตัวมันนี่ทบทวนนะคะและแสวงหาที่จะเข้าไปครอบครองร่างกายของมนุษย์ฟังดีๆนะคะ นั่น แสวงหาที่จะเข้าไปครอบครองร่างกายมนุษย์นั่นคือเริ่มต้นที่โซลใช่ไหม นั่นและก็เพื่อนะจะยังคงการกบฏของตัวมันเองที่มีต่อพระเจ้าผ่านชีวิตของมนุษย์คนนั้นต่อต้านสิ่งทรงสร้างของพระเจ้ามนุษย์ โดยให้ความคงไว้ความเป็นทาสของ ซาตานและให้หนีห่างจากการฟื้นฟูสัมพันธ์กับพระเจ้าที่พระเจ้าบอกแล้วว่าเราเป็น spiritual being ที่พิเศษมากพระเจ้าสร้างเรามานะเพื่อให้สัมพันธ์กับพระเจ้านะคะที่พระเยซูเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะนมัสการพระเจ้าต้องนมัสการด้วย ด้วยวิญญาณอ่าด้วยวิญญาณและความจริงใช่ไหม นั่นคือเราการนมัสการทำให้เราเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้า ทางวิญญาณ นั่นและเมื่อ วิญญาณชั่วอยู่ในตัวคนคนนั้นถูกครอบงำโดยวิญญาณชั่ว นะอยู่ในตัวคนโดยอะไรที่บอกว่าในตัวคนเราประกอบไปด้วยสามอย่างใช่ไหม วิญญาณชั่วเป็นผลิตผลจากเนี่ยเขาก็เป็น spiritual being นะที่จำกัดมากต่ำที่สุดเลยนะเขาบอกว่า วิญญาณชั่วที่ต่ำสุดคือผี นะ อำนาจต่ำสุดคือมันแค่เข้ามาทำไม มีอิทธิพลกับมนุษย์แค่นี้เองอะ ทางจิตใจ นะคะงั้นเราค่อยๆเรียนรู้มาคำว่า demonize นะคะมาต่อ พระเจ้าทรงจัดเตรียมหนทางให้ ทางความรอดคือหนีออกจากหนทางที่มารจะเข้ามา demonize เนี่ยสำหรับมนุษย์พระองค์ส่งพระบุตรคือพระเยซูคริสต์เจ้ามายังโลกนี้สำแดงว่าพระเจ้าเป็นอย่างไรตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปแล้วก็ การเชื่อในพระเยซูคริสต์นำไปสู่การบังเกิดใหม่ของจิตวิญญาณของ ที่ได้รับจากพระเจ้าจะได้รับการปลดปล่อยจาก ค่าจ้างของความบาปของความตายซึ่งซาตานเป็นผู้จ่ายค่าจ้างนี้ และได้รับของประทานฟรีจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์พระเยซูทรงเริ่มภารกิจของพระองค์โดยทำให้คำพยากรณ์ในอิสยาห์บทที่หนึ่ง หกสิบเอ็ดข้อหนึ่งนะที่พูดถึงว่าสำเร็จด้วยการเทศนาข่าวดีประกาศข่าวประเสริฐเยียวยารักษาคนเจ็บป่วยทำให้คนได้รับอิสรภาพจากการครอบงำของผีและทรงสั่งให้สาวกทำอย่างเดียวกัน นั่นหมายความว่าอะไรสิ่งที่พระเยซูทำพระองค์กำชับให้ใครทำคะ เราในวันนี้ด้วยให้ทำนะพระองค์ให้สิทธิอำนาจกับเรานะคะและก็ ต่อไปนั่นก็คือพระมหาบัญชาที่พระเยซูทรงสั่งให้สาวก ก่อนเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ประกาศสั่งสอนและให้ทำสิ่งสารพัดตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ก็คือประกาศพระกิตติคุณเยียวยารักษาคนป่วยและขับผีออก นะคะและก็ยกกิจการของอัครทูตได้เริ่มต้นทำอย่างเดียวกันอย่างครบถ้วนพระมหาบัญชานี้ไม่เคยถูกเพิกถอนไปจากคริสตจักรในปัจจุบัน ผียังไม่หายไปแต่มันเปลี่ยนวิธีการละเรายังคงรับพระมหาบัญชานี้คือประกาศพระกิตติคุณเยียวยารักษาคนและขับผี พี่น้องพูดพร้อมกันหน่อยข้าพเจ้านะคะเรายังคงทำประกาศพระกิตติคุณเยียวยารักษา คนป่วยและขับผี ตอนกินข้าวมีคนบางคนบอกว่าเนี่ยต้องขับผีออกจากคนนั้นคนนี้ <laughs> พอฟังเสร็จแล้วไปคิดถึงคนอื่นขอให้เราคิดถึงตัวเองก่อนแล้วกันนะอ่าเราประเภทชอบหวังดีแหมคนนั้นน่าจะมาคนนี้น่าจะมาไม่น่าพลาดวันนี้เลยนะนะจริงๆนะเรามานั่งอยู่ตรงนี้ขอบคุณพระเจ้า นะคะสิ่งที่เรากำลังฟังอยู่นี้ให้เราพูดถึงตัวเราเองนะคะพระมหาบัญชานี้ไม่เคยถูกเพิกถอนนะคะยังคง act act อะไร activate ใช่ไหม นะยังคงใช้งานได้อยู่นะคะและเมื่อคนกลับใจมาเป็นคริสเตียนมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องสิทธิ์ ความเป็นเจ้าของ คริสเตียนใหม่ครอบครองโดยพระเจ้าคำว่าครอบครองคือสิทธิ์ความเป็นเจ้าของเมื่อเกิดการรับเชื่อของผู้เชื่อ เป็นคริสเตียนผีไม่จำเป็นต้องออกจากผู้ที่กลับใจใหม่ฟังดีๆนะคะ คุณรับเชื่อผีไม่จำเป็นต้องออกจากคนที่กลับใจใหม่แปลว่าอะไรแปลว่าคริสเตียนมีมีอะไร มีผีได้เหรอ แต่มันไม่ได้เป็นเจ้าของคริสเตียนแต่ผีนั้นไม่ได้เป็นเจ้าของคริสเตียนคนนั้นอีกต่อไป คริสเตียนที่บังเกิดใหม่ไม่ถูกครอบครองโดยผีวิญญาณชั่วแต่อาณาเขตของชีวิตในตัวคนนั้นสามารถถูกเข้ายึด และกดดันได้ดังนั้นคริสเตียนคนนั้นยังคงถูกอิทธิพลครอบงำจากวิญญาณชั่ว demonization นี่แหละและต้องรับการปลดปล่อย อ่าบางคนมาถึงตรงนี้แล้ว คำถามที่ว่าคริสเตียนมีผีเข้าได้เหรอ เข้าก่อนมาเป็นคริสเตียนยังได้เนาะยังรับได้นะเข้าหลังจากเป็นคริสเตียนรับได้ไหม <laughs> ได้ไหม เข้าไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมเมื่อก่อนข้าพเจ้าก็คิดว่ามันเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้อ่ามีคนถามอีกว่า แล้วนี่ฟังดีๆนะเดี๋ยวคุณจะเข้าเวิร์กช็อปเนี่ยนะเรื่องเหล่านี้นะ แล้ว มีคนถามอย่างนี้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ กับผีอยู่ในคนคนเดียวกันได้ไหม แล้วมีคำถามอีกว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าอยู่ในคนเดียวกันที่มีผีเข้าด้วยเนี่ยอยู่ตรงไหน และผีอยู่ตรงไหน อะ ที่โซ พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ที่ไหน นี่หาคำตอบได้จากอะไรความเข้าใจที่เรียนวันนี้เปล่า มีคนสอนเรื่องแบบนี้แล้วก็ make sense สมเหตุสมผล อยู่คนละที่ อยู่เพราะว่ามัน demonize เราที่นี่ใช่ไหม ส่วนที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเรา มันไม่ได้เข้าสิงเรานะผีไม่ได้เข้าสิงเราแต่มันยึดพื้นที่ในจิตใจของเรา จิตใจที่มีอะไรอารมณ์ความคิดความรู้สึก ความปรารถนา มันยึดพื้นที่นั้นเพราะฉะนั้นเราต้องไล่ที่คือผีมันต้องซ่อนอยู่แถวนี้ใช่ไหมแถวเนี้ย เรารู้ว่าที่ซ่อนมันอยู่ตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไล่ต้องไล่จากตรงไหน นี่คุณรู้ไหมในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบอกไอ้คนชั่วออกไปจากข้า คุณรู้ไหมว่ามีสดุดีตอนเนี้ยพูดว่าไอ้คนชั่วออกไปจากข้ากำลังไล่ไล่ออกจากตัวเราอะไรไอ้คนชั่วเนี่ย นะไอ้ความปรารถนาไอ้ความอารมณ์ความรู้สึกไอ้อะไรตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันกำลังถูกยึดครอง demonize มันกำลังถูกครอบงำอยู่เห็นไหมเอ็นถ้าพี่น้องจะไล่ demonization คือการยึดครองเนี่ยคุณต้องรู้เขาอยู่ตรงไหน ถูกไหม ถ้าเป็นเรื่องของความปรารถนาที่กำลังถูก demonize อยู่ ให้เป็นความปรารถนาแบบโอ้โหความต้องการของเนื้อหนังสูงมาก นะความต้องการอะไรที่มันมันมานทั้งหลายอะนะวิญญาณชั่วทั้งหลายชั่วชั่วอะไรที่ชั่วชั่วทั้งหลายเนี่ยนะอะไรที่ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า อะไรที่ มีความสงสัย ไม่เป็นใจเดียว เนี่ยเป็นการโยนเข้ามาอย่างในพื้นที่นี้ เราต้องรู้ พอเรารู้เราไล่ แล้วเราต้องรู้ไหมพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ที่ไหน อยู่ในวิญญาณของเรา spirit ล่ะ อืม น่าสนใจนะ ทำไมพระคัมภีร์ถึงใช้คำว่าบัพติศมาจุ่มลึกดำมิด ในพระวิญญาณบริสุทธิ์บัพติศมาแปลว่าจุ่มลึกดำมิดในพระวิญญาณบริสุทธิ์คือคุณเข้าทำไม พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้เข้ามาสิงเรานะแต่พระองค์ทำไม คุณเป็น คุณรู้ไหมว่า พระคัมภีร์เนี่ยถ้าเป็นฉบับภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า C L E A V E แปลว่าอะไร ออกเสียงไปถูกอะ cleave หรือ crave เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาเวลาเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และ พระคัมภีร์ใช้คำนี้ในความสัมพันธ์ เรากับพระเจ้า คุณว่าพระพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในเราแบบไหน พระองค์เป็นพระวิญญาณแห่งเสรีภาพ ฉันนึกคำศัพท์กรีกคำหนึ่งไม่ออกที่แปลว่า come near and close นั่นพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาใกล้เรามากส่วนลึกใน วิญญาณของเราเลยแต่ฉันเชื่อแน่ว่าพระองค์ไม่เข้ามา ครอบงำเราเพราะพระองค์เป็นพระวิญญาณแห่งเสรีภาพดังนั้นพระองค์จะทำยังไง จนกว่าเราจะยอม เมื่อพระเจ้าต้องการเรามีความสัมพันธ์กับพระองค์ และหลุดจาก demonization พวกนี้ เราไม่มีใจให้กับมันอีกแล้วก็คือไล่ที่มันออกไปไล่ ไล่ที่อย่าให้มันยึดครองพื้นที่ แล้วเราจะมีเสรีภาพ ตรงนี้เป็นอะไรอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดความปรารถนาของเรา จะต้องทำไมในสองโครินธ์บทที่ สิบข้อสี่ ห้า กล่าวต่อว่า ทำไม ศาสตราวุธของเราไม่ใช่อย่างโลกียวิสัยแต่เป็นฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อที่จะทำลายป้อมค่าย ป้อมค่ายมันตั้งอยู่ในพื้นที่ของหัวใจเราคือความปรารถนาอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด ที่ทำไมมีเหตุผลจอมปลอมเราเห็นไหมเพิ่มบีใช้คำนี้ มีเหตุผลจอมปลอมที่จะขัดขวางน้ำพระทัยพระเจ้าคุณเห็นคำว่าขัดขวางไหมมาจากทำไม มารชัว มาเพื่อที่ทำไมทำให้เราห่างไกล จาก พระเจ้าออกจากทางของพระเจ้า และให้เราทำไม อยู่ในโลกของการโกหกหลอกลวง คุณดูสิโลกนี้คุณจะหาความจริงได้ไหม คุณแทบจะพูดคำว่าฉันไม่ไม่สามารถจะหาความจริงแท้ได้เลยคนนั้นก็บอกนี่ก็จริงนั่นก็จริงแล้วบางคนก็บิดเบือนความจริงจนมันทำไม กระจุยกระจายไปหมดเลย แม้กระทั่งข่าวประเสริฐก็ยังถูกบิดเบือนได้เลย งั้นในยุคสุดท้ายแม้กระทั่งพระคริสต์ก็ยังทำไมถูกบิดเบือนได้อะ พระเยซูเตือนไว้ล่วงหน้าแล้วถ้าเราไม่มีความจริง เราไม่สามารถจะเป็นไทได้ คุณก็ยัง เป็นไงอยู่ในโซ่ตรวนนั้น ขอพระเจ้าช่วยเราให้เราได้เข้าใจ ที่ตรงนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พันธกิจการปลดปล่อย สำหรับคนที่เป็นคริสเตียนเท่านั้น และคริสเตียนเท่านั้นที่รับการเติมเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และรับการปกป้องจากอันตรายของการรบกวนอีกครั้ง ขอบคุณพระเจ้าให้เราขอบคุณพระเจ้าเลยขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์เรียกเราเข้ามา แมนในพันธกิจการปลดปล่อย คนโลกข้างนอกไม่สามารถจะหลุดจาก โซ่ตรวนนี้ได้เลยเพราะเขาไม่มีความจริง เขาไม่รู้เรื่องราวนี้ วันนี้เรารู้เรื่องราวนี้แล้วใช่ไหม